เรามาภาวนา ต้องการผลสำเร็จ ต้องเอาใจใส่ อย่าสักแต่ว่าทำหลวงปู่สวัสดิ์ก็พูดอยู่เสมอ เรามาภาวนาเป็น งานที่สูง งานที่พิเศษ เพราะฉะนั้นเราทำด้วยศรัทธา ทำด้วยความเลื่อมใส ทำด้วยความพอใจ นั่นแหละข้อแรกพอใจที่จะทำยินดีที่จะทำอยากทำ จากนั้นก็ลงมือทำจริงๆสิ่งใดในจิตใจของเราที่ไม่เกี่ยวกับการภาวนานะครับเก็บทิ้งเก็บทิ้งเก็บทิ้ง มันมีแมลงอยู่ในอาหารของเรา เราเก็บมันออกทิ้งทิ้งมันเลย ส่วนสิ่งที่ดีเราก็รักษาไว้ป้องกันไว้ ไม่ให้แมลงมาตอม จากนั้นก็เอาใจใส่ ทำจริงๆอย่าสักแต่ว่าทำอย่าไปทำเล่นๆท่านบอกว่าอยู่กับลมหายใจตลอดให้มันตลอดจริงๆไม่ใช่ว่ามาอยู่บ้างไม่อยู่บ้างต้องให้มันติดต่อไปเรื่อยๆใจของเราจะได้เปลี่ยน แต่ถ้าหากว่าจิตใจของเรากระโดดไปกระโดดมามันก็ธรรมดาของมัน ไม่เปลี่ยนนิสัยสักอย่าง ให้มันแน่วแน่ อยู่กับลม ถ้ามีปัญหาอะไรเกิดขึ้นเราก็ใช้วิมังสาคือความรอบคอบ ใช้ปฏิภาณ พลิกแพลงแก้ไข อย่างหลวงปู่ท่านพ่อเฟื่องเคยเล่าให้ฟังเมื่อท่านปฏิบัติใหม่ๆ ครูบาอาจารย์ก็จะบอกว่าเอาใจให้ลง ท่านก็ทำลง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 มันลึกลงไป แข็งทื่อเลย ท่านก็คิดว่านี่คงจะไม่ใช่นะ ท่านก็มันขึ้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 น ขึ้นมันมากเกินไปมันไม่พอดีครับกลับมาให้มันอยู่พอดี จนได้ความมาแล้วก็ต้องใช้ปฏิภาณของตัวเองด้วย การภาวนาจึงจะไปได้ นี่ทางการภาวนาแล้วก็ใช้คุณธรรมทั้งสี่อย่างนี้ ก็ยินดีทำ ทำจริงๆเอาใจใส่ในการทำแล้วก็ใช้ปฏิภาณ พอได้คุณธรรมที่อบรมดีแล้วเราจะใช้กับงานอื่นก็ได้ จะได้เป็นผลสำเร็จทุกทุกสิ่งทุกอย่าง ที่เราเห็นว่ามันน่าทำ